ข่าวดีเฮรอได้เลยเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทคลังกำหนดช่วงเวลาโอนเงินแล้วด้านกลุ่มผู้สูงอายุเด็กผู้พิการได้รับเงินเดือนพฤษภาคมเร็วขึ้นอีกด้วยไปฟังกันเลยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็กลับมาพบกับช่อง PLODNEE อีกครั้งนะครับวันนี้ก็มีข่าวสารเงินเยียวยามาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มีข่าวดีสองเรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกก็จะเป็นเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทความคืบหน้าล่าสุดนะครับคลังก็กำหนดช่วงเวลาที่จะโอนเงินแล้วและอีกเรื่องนะครับก็เป็นเงินกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุเด็กและก็ผู้พิการนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้จะได้รับเงินเร็วขึ้นอีกด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดทั้งหมดของเรื่องนี้กันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ก็มาดูกันที่ข่าวดีเรื่องแรกนะครับเป็นเงินดิจิทัลนะครับสำหรับกลุ่มของเด็กนะครับ สิบหกถึงยี่สิบ ปีนะครับคลังก็จะชงครม.ในวันที่หกพฤษภาคมสองห้าหกแปดนี้นะครับแล้วก็กำหนดช่วงเวลาโอนเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นข่าวสารนะครับจากหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจนะครับจับตาคลังชงครม.แจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฟสสามกลุ่ม สิบหกถึงยี่สิบ ปีเข้าครม.หกพฤษภาคมนี้นะครับจับตากระทรวงการคลังเตรียมเสนอครม.ไฟเขียวโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเฟสสามกลุ่มวัยรุ่นนะครับ สิบหกถึงยี่สิบ ปี สองจุดเจ็ด ล้านรายวันที่หกพฤษภาคมนี้ยืนยันไทม์ไลน์เริ่มแจกไตรมาสที่สองของปีนี้นะครับ สำหรับความคืบหน้าโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนะครับเฟสสามสำหรับกลุ่มที่มีอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีจำนวน สองจุดเจ็ด ล้านคนนะครับวงเงินกว่า สองจุดเจ็ด หมื่นล้านบาทยังคงเป็นไปตามเงื่อนไขเดิมซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวแว่วว่าอาจจะเลื่อนนะครับแต่ว่าก็ไม่เลื่อนแล้วนะครับโดยจะแจกเงินในไตรมาสที่สองหรือช่วงประมาณเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนนี้อย่างแน่นอนสำหรับคุณสมบัติเบื้องต้นผู้ที่จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสามนะครับก็คือผู้ได้รับเงินจะมีอยู่ประมาณ สองจุดเจ็ด ล้านคนนะครับจะต้องมีสัญชาติไทยอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีบริบูรณ์ณวันที่ สิบห้า กันยายน สองห้าเจ็ด นะครับก็คือเกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายน สองห้าสี่เจ็ด ถึงวันที่ สิบหก กันยายน สองห้าห้าหนึ่ง นั่นเองนะครับแล้วก็นะครับจะต้องเป็นผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเท่านั้นตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองห้าหกเจ็ด ที่สำเร็จเรียบร้อย โดยก่อนหน้านี้นะครับนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็เปิดเผยว่าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเฟสสามตอนนี้ไทม์ไลน์ยังคงเดิมคือรัฐบาลจะมีการแจกเงินในไตรมาสที่สองหรือประมาณช่วงเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนนี้ขณะนี้ก็มีความคืบหน้าตามลำดับโดยมีการประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและสถาบันการเงินเพื่อหารือนะครับเรื่องการเชื่อมระบบซึ่งก็จะไม่มีปัญหาอะไรโดยเรื่องนี้ได้ส่งเรื่องให้สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีแล้วนะครับแต่การบรรจุวาระไม่ได้เป็นหน้าที่ของตนเองคาดว่าจะเข้าครม.ในวันที่หกพฤษภาคมหรือวันนี้นั่นเองนะครับและสำหรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฟสสี่นะครับหรือกลุ่มของผู้ใหญ่จะได้ช่วงไหนนะครับอันนี้นายจุลพันธ์กล่าวนะครับว่าขณะนี้ที่ประชาชนกลุ่มถัดไปก็คืออายุ ยี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบเก้า ปีนั้นนะครับก็เชื่อว่า อีกไม่นานนะครับก็จะมีความชัดเจนคาดว่าไม่เกินไตรมาสที่สามของปีนี้นะครับเนื่องจากว่ารัฐบาลมีเม็ดเงินสำหรับโครงการดิจิทัลวอลเล็ตอยู่ราว หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดสี่ แสนล้านบาทที่ผูกพันงบประมาณไว้ว่าจะต้องใช้ในปีงบประมาณสองห้าแปดหรือภายในสิ้นเดือนกันยายนสองห้าแปดนี้นะครับ ซึ่งสำหรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทของกลุ่มผู้ใหญ่นะครับก็มีลุ้นนะครับคาดว่าจะได้เดือนกันยายนตุลาคมสองห้าแปดนี้นะครับเพราะว่าเป็นเงินงบประมาณที่ผูกพันไว้แล้วนะครับของงบประมาณปีหกแปดนั่นเองก็ต้องใช้ให้หมดภายในงบประมาณปีหกแปดหรือไม่เกินเดือนตุลาคมนั่นเองนะครับนายจุลพันธ์ยังกล่าวอีกนะครับว่าทั้งนี้จะเป็นช่วงเวลาไหนในการโอนเงินในไตรมาสที่สามก็ขึ้นอยู่กับจังหวะและเวลาที่เหมาะสมนะครับเพื่อรักษาโมเมนตัมทางเศรษฐกิจให้มีความเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับคนไม่มีสมาร์ทโฟนจะลงทะเบียนได้เมื่อไหร่นะครับอันนี้นายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังกล่าวถึงกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับว่า ตอนนี้ยังอยู่ในการพิจารณาเงื่อนไขว่าจะเปิดลงทะเบียนในช่วงไหนและจะใช้เงื่อนไขอะไรวัดกลุ่มคนไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับสำหรับกลุ่มคนไม่มีสมาร์ทโฟนจะเปิดให้ลงทะเบียนซึ่งประชาชนสามารถเดินทางไปลงทะเบียนผ่านธนาคารเฉพาะกิจของรัฐบาลได้โดยจะมีเจ้าหน้าที่ช่วยลงทะเบียนให้ดังต่อไปนี้นะครับ ก็จะมีการลงทะเบียนนะครับเปิดให้ลงสี่หน่วยงานได้แก่ธนาคารออมสินนะครับธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอสธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรและก็ไปรษณีย์ของไทยนั่นเองนะครับแต่ว่าสำหรับกลุ่มของผู้สูงอายุที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนี้ก็ต้องติดตามข่าวสารต่อเนื่องนะครับซึ่งกลุ่มนี้ก็มีข่าวยืนยันนะครับว่าจะได้รับเป็นเงินสด หนึ่งหมื่น บาทเช่นเดียวกันกับกลุ่มของเฟสหนึ่งและเฟสสองนะครับส่วนใครลงทะเบียนนะครับรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทแล้วอยากทราบว่าได้รับสิทธิ์หรือไม่ก็มีการวิธีตรวจสอบสิทธิ์ผ่านแอปทางรัฐได้ง่ายๆนะครับดังต่อไปนี้ก็คือหนึ่งเปิดแอปพลิเคชันทางรัฐแล้วก็เข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นกดปุ่มตรวจสอบสถานะสองนะครับระบบจะขออนุญาตเข้าถึงข้อมูลและขอยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือเพื่อใช้ในการยืนยันตัวตนก็ให้กดปุ่มยืนยันข้อมูลนะครับสามนะครับกรอกเบอร์โทรศัพท์และกดปุ่มรับรหัสทาง โอ ที พี สี่นะครับกรอกรหัส โอ ที พี และก็กดปุ่มยืนยันโทรศัพท์มือถืออีกครั้ง ห้านะครับกดปุ่มอนุญาตให้แอปพลิเคชันเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคล แล้วก็ข้อหกนะครับระบบก็จะแสดงผลสถานะรับสิทธิ์ในโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทว่าท่านได้รับสิทธิ์หรือไม่นะครับซึ่งหากได้รับสิทธิ์ก็จะขึ้นข้อความว่าท่านได้รับสิทธิ์นะครับแต่ว่าต้องรอนะครับว่าเงินดิจิทัลทั้งเฟสสามและเฟสสี่จะโอนให้เมื่อไหร่แต่ของเฟสสามนี้นะครับเดือนพฤษภาคมและมิถุนายนแน่นอนส่วนเฟสสี่ก็ไม่น่าจะเกินเดือนตุลาคมนะครับยังไงก็ต้องรอติดตามความคืบหน้ากันต่อไปนะครับอันนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับสำหรับกลุ่มของวัยรุ่นนะครับ สิบหกถึงยี่สิบ ปีนะครับส่วนอีกเรื่องข่าวดีนะครับเงินกลุ่มเปราะบางนะครับเดือนพฤษภาคมนี้ผู้สูงอายุเด็กและก็ผู้พิการรับเงินเร็วขึ้นอีกด้วยนะครับก็เป็นข่าวสารจากหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจนะครับกลุ่มเปราะบางรับเงินเยียวยาเดือนพฤษภาคมหกแปดไวขึ้นเช็คปฏิทินโอนเงินด่วน สำหรับกลุ่มเปราะบางตรวจสอบนะครับปฏิทินจ่ายเงินเยียวยาเดือนพฤษภาคมนะครับเช็คเลยเงินอุดหนุนบุตรเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยผู้พิการโอนเข้าวันไหนนะครับ โดยกรมบัญชีกลางและกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับจะโอนเงินช่วยเหลือเยียวยางวดประจำเดือนนี้นะครับไวขึ้นจากเดิมนะครับต้องโอนจ่ายในวันศุกร์ที่ เก้า พฤษภาคม สองห้าแปด แต่ว่าเนื่องจากนะครับวันดังกล่าวตรงกับวันพืชมงคลนะครับซึ่งเป็นวันหยุดราชการดังนั้น จึงมีการปรับเปลี่ยนนะครับโอนเงินวันเยียวยาของกลุ่มเปราะบางประจำเดือนพฤษภาคม หกแปด มาเป็นวันพฤหัสบดีที่ แปด พฤษภาคมนี้นะครับย้ำนะครับเลื่อนจากวันที่ เก้า มาเป็นวันที่ แปด นะครับสำหรับผู้สูงอายุเด็กแล้วก็ผู้พิการนะครับวันที่ แปด พฤษภาคมนี้นะครับเงินเข้านะครับไม่ใช่วันที่ เก้า นะครับ สำหรับกลุ่มเปราะบางนะครับก็จะรวมไปด้วยเด็กนะครับผู้สูงอายุแล้วก็ผู้พิการนะครับเด็กก็จะได้รับหกร้อยนะครับผู้สูงอายุก็จะได้รับหกร้อยถึง หนึ่งพัน บาทผู้พิการนะครับก็รับ แปดร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับการปรับเพิ่มเงินผู้สูงอายุก็รอไปก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆนะครับรวมไปถึงนะครับเงินเพิ่มของผู้พิการด้วยก็ต้องรอนะครับว่ารัฐบาลจะมีความคิดเห็นอย่างไรซึ่งนะครับตอนนี้ก็ปัดตกกฎหมายที่ประชาชนเสนอไปแล้วนะครับแต่ว่าทางรัฐบาลเองก็มีการนะครับเสนอเข้าไปอยู่เหมือนกันว่าจะปรับเพิ่มให้เป็น หนึ่งพัน หรือว่าจะเป็นแบบขั้นบันไดนะครับสำหรับเงินของผู้สูงอายุอันนี้ก็ต้องรอติดตามความเคลื่อนไหวกันต่อไปนะครับก็เป็นข่าวดีนะครับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับสำหรับกลุ่มของเด็กนะครับ สิบหกถึงยี่สิบ ปีนะครับทางคลังได้ออกมายืนยันช่วงเวลาที่จะโอนเงินแล้วนะครับจะเป็นในช่วงของเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน สองห้าแปด ส่วนกลุ่มของผู้ใหญ่ ยี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบเก้า ปีนั้นนะครับทางคลังได้ออกมายืนยันนะครับว่าอาจจะมีการโอนเงินให้ในช่วงเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคมนี้ยังไงก็ต้องรอติดตามข่าวสารกันต่อไปนะครับสุดท้ายนี้คิดเห็นกันอย่างไรก็มาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องของเราสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ